ครับลำดับต่อไปจะเป็นเครื่องหั่นสไลด์หมูแบบที่ 5 นะครับ เดี๋ยวนางแบบจะเปิดเครื่องแล้วก็เอาหมูสไลด์ลองดูนะครับ เอาเลยครับ ครับเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง หมูที่ออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นหมูที่บางๆนี้เหมือนหมูชาบูเลยนะครับ ไม่ต้องแช่แข็งเลยนะครับ เป็นหมูชาบูเลย ก็หมูหนาประมาณสัก2 มิลได้นะครับ ทำชาบูหรือว่าทำหมูกระทะได้เลยนะครับ เครื่องก็ใช้งานง่ายนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เป็นใบมีดแบบนี้นะครับ ใบมีดควงอยู่นี้เลย นะครับ ครับเดี๋ยวลองเป็นไส้กรอกบ้างไส้กรอกเป็นไงบ้างอ่ะ ลองไส้กรอกบ้างดิ ช้าๆใจเย็นๆปล่อยธรรมดา กิ้งลงมาเลยปล่อย มาลองดูไส้กรอกนะครับไส้กรอกเป็นไงบ้าง ไส้กรอกมันจะเละนะครับเพราะว่าไส้กรอกมันไม่ได้คงรูปนะครับ ก็ออกมาในงานลักษณะแบบนี้นะครับขอบคุณมากนะ